สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งสัปดาห์ที่ 13 นะคะ ยังอยู่ในบทเดิมนะ บทที่ 7 เรื่องแฟนตะกร้อนะคะ เปิดหนังสือมา เมื่อคราวที่แล้วเนาะ ให้ดูคลิปวิดีโอไปว่าจะมีการแข่งขันตะกร้อที่แถวบ้านของโป้งนะคะ แล้วก็โป้งก็ได้ส่งข้อความใช่ไหมในหน้าที่ 156 นะคะ ส่งข้อความไปหาพี่ท็อปนะคะ เพื่อบอกแต่ทีนี้ว่าเขาใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม แล้วก็ได้เรียนรู้ถึงเรื่องการใช้คำพูดที่ถูกต้องเนาะในการส่งอีเมลไปหา จะหาใครก็ต้องมีคำขึ้นต้น นี่นะ ครู ทบทวนก่อน ระหว่างรอเพื่อนนะ ทบทวนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะทำใบกิจกรรมที่ 7.1 ข้อความชวนคุย ให้แบบฝึกหัดทำไปหน้าเดียวใช่ไหมหน้าที่ 49 นะคะ หลายคนทำส่งมาแล้วหน้าที่ 49 ข้อเดียว เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำต่อในหน้าที่ 50 51 กัน เดี๋ยวนักเรียนเปิดหนังสือ แบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ หน้าที่ 50 ทีนี้จากสถานการณ์เดิมนะ โจทย์บอกว่าพิจารณาข้อความจากสถานการณ์ที่ 1 และ 2 ทำเครื่องหมายถูกลงไปในช่องวงกลมหน้าตัวเลือกที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะคะ พร้อมทั้งระบุรายละเอียด ทีนี้สถานการณ์คราวที่แล้วเนี่ยเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาอ่านสถานการณ์กันก่อนนะคะ สถานการณ์เนี่ยคุณแม่ต้องการซื้อถาดเพาะเมล็ดเพื่อปลูกผักสวนครัวนะคะ รุ่น VT 003 จำนวน 2 ชิ้น และพบข้อมูลในเว็บไซต์หนึ่งนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะซื้อได้อย่างไร นักเรียนจึงช่วยคุณแม่ส่งอีเมลสอบถาม ผู้ดูแลเว็บไซต์ดังต่อไปนี้นะคะ เมื่อครั้งที่แล้วอีเมลฉบับที่1เนี่ยถูกต้องนะคะเดี๋ยวครูปิดหน้าจอนิดนึงจะได้เห็น นะคะ อันนี้มาเป็นอีเมลฉบับที่2นะ เรียนผู้ดูแลเว็บไซต์สินค้าเกษตร อันนี้มีคำขึ้นต้นนะคะ คุณแม่ผมต้องการจะสั่งซื้อถาดเพาะเมล็ดรุ่น VT 003 จำนวน 2 ถาด เอามาปลูกผักสวนครัวครับ ผมจะซื้อที่ร้านแถวบ้านผมได้ไหมครับ ขอบคุณครับ เด็กชายตะกร้อ นักเรียนคิดว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม
เหมาะสม
เพราะ เพราะอะไร เอาเร็วช่วยกันตอบ
เรียนพูดเรื่องตอนนั้น
เหมาะสมไหม
ไม่เหมาะสม
ไม่เหมาะเพราะอะไร
เพราะว่าเขา
ไม่เหมาะ
ขึ้นต้น
อะไรนะ
เหมาะเพราะว่ามีคำขึ้นต้นว่าเรียน
มีคำขึ้นต้นเรียนผู้ดูแลเว็บไซต์พูดถึงวัตถุประสงค์ของตัวเองใช่ไหมมีคำลงท้ายแต่จริงๆในเนื้อหาเขาบอกว่าเขาจะเอาไปซื้อแถวบ้านผม
หือ
เขาไม่บอกสถานที่
นะ
ทันที
นักเรียนว่ายังไงดี
ว่าไม่เหมาะ
เหมาะหรือไม่เหมาะ
ไม่เหมาะ
ไม่เหมาะสมประเด็นที่ไม่เหมาะสมคืออะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเขาส่งอีเมลเนี่ยเพื่อไปปรึกษาแต่ไม่ได้สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าของทางร้านนักเรียนดูในประโยคนี้นะคะเดี๋ยวครู นี่นะคะผมจะซื้อร้านแถวบ้านของผมครับ ก็คือไปถามในสินค้าจริงๆนะคะ ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ซื้อของในร้านเขาอะ ใช่ไหมคะประเด็นเนี่ยคือส่งอีเมลไปถามไปปรึกษาได้แต่เพียงแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับสินค้าของทางร้านถ้าเป็นไปได้ก็คืออาจจะบอกว่าผมอยากได้สัก2ชิ้นทางร้านสะดวกส่งให้ไหมอันนี้คือได้นะคะนักเรียนจดลงไปเลยค่ะมองเห็นไหม
เห็นค่ะ
มองเห็นนะคะ เสียงใครตอบครูอ่ะ มีเรียนกันแค่นี้เอง จดลงไปได้เลยเสร็จหรือยัง
ยังค่ะ
ครูก็เร็วเหลือเกินใช่ไหม ได้ข่าวแว่วๆมานะระหว่างนักเรียนจดเนาะเขาบอกจะเปิดเทอมแล้วใช่ไหม
ใช่ครูใจหายใจว่าไม่อยากเปิดอยากเปิดผู้ผิด
ใจหายใจความคืออะไรดีใจเหรอ
ดีใจมากเลยอยากเจอเพื่อนเจอครูเบื่ออยู่บ้าน
โอเค เดี๋ยว1 พฤษภาเอ้ย1 พฤศจิกาใช่ไหม
น่าจะ
ใช่ใช่1 พฤศจิกาไม่แน่เราอาจจะได้เจอกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมบอกผู้ปกครองนะไปรับเงินได้แล้วนะคะใครที่จะรับเงินสดที่โรงเรียนตอนนี้โรงเรียนเปิดให้บริการแล้วนะ
ไม่รู้
ก็จะมีอุปกรณ์การเรียนให้มีนมให้นะคะเพราะเราหยุดกันอีก1 เดือนเดือนตุลาเนาะ
ปากกา
อาจจะได้เจอกันในช่วงเดือนพฤศจิกาเป็นเทอม2เลยนะคะ ครูก็ดีใจจะได้เจอนักเรียนแล้ว
เราต้องเรียนชดเชยวันเสาร์อีกไหมอะครู
ไม่มีแล้วค่ะ คงไม่มีแล้ว
แล้ว
เสร็จแล้ว
นักเรียนอยากเรียนวันเสาร์ใช่ไหมเดี๋ยวครูเสนอผอ.ให้
ไม่อ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่
ทำไมอ่ะถามเหมือนอยากเรียนเลย
อาย มันไม่มี วันหยุดวันเดียวเอง
อ๋อแล้วนี่แล้วทุกวันนี้หยุดไม่พอเหรอลูก วันนี้ก็หยุดอยู่นะ ไม่น่าจะมีวันเสาร์นะคะ เพราะว่าเทอมนี้เราก็เรียนกันเต็มที่นะ อาจจะรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างไม่เป็นไร
เต็ม
เดี๋ยวลองค่อยมาทบทวนกันอีกที บทที่ค่ำๆไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวมาเรียนกับครูตัวต่อตัวเลยครูจะจัดให้เต็มเลย ดีไหม
เลื่อนไปสุดคลิปแล้วก็ลองแล้วก็ส่ง
ไม่สิ จริงๆเราควรจะต้องฟังคุณครูเขาอธิบายก่อนนะคะ จริงๆไม่เยอะหรอกครูแต่ละคนทำไม่กี่นาทีเลยนะคะ ถ้าเราฟังครูสอนครูอธิบายจบเรียบร้อยแล้วเราก็ทำไปพร้อมกันเนี่ย เราจะเข้าใจมากขึ้น แต่ถ้านักเรียนไม่รู้เรื่องเลยย้อนไปดูสุดท้ายเลย ก็ได้แค่งานแต่ก็ไม่ได้อะไรเลย เนาะ เพราะฉะนั้นอดทนฟังครูเขานิดนึง กว่าครูหนึ่งคนจะได้หนึ่งคลิปไม่ใช่ง่ายๆนะลูก กว่าเสียงรอบๆข้างจะเงียบ พอเวลาครูเริ่มอัดปุ๊บกับข้าวครับกับข้าวมาแล้วเนี่ย <laughs> พอเสียงมันจะเงียบได้ ต่อไปนะคะ ไปอีเมลฉบับที่3บ้างนะ เดี๋ยวครูขอหยุดนะจออีเมลฉบับที่3นะคะ จากสถานการณ์เดิมเลยนะ อยู่ในหน้าที่ 50เหมือนกันนะคะ
ใช่ปะ
เรียนผู้ดูแลเว็บไซต์สินค้าเกษตร ไม่ทราบว่าที่ร้านมีถาดเพาะเมล็ดรุ่น VT 003 จำนวน2ถาดไหมครับ ถ้ามีผมสามารถสั่งซื้อทางผ่านช่องทางใดได้บ้างครับ ขอบคุณครับ อันนี้เหมาะหรือไม่เหมาะ
เหมาะ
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 เหมาะหรือไม่เหมาะ
เหมาะ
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 เพราะว่าเขา
เหมาะเพราะอะไร ประเด็นในเนื้อหาก็คือ เป็นการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าของทางร้านนะคะ อันนี้แตกต่างจากข้อเมื่อกี้เลย เมื่อกี้ถามมีไหมครับ ผมจะไปซื้อร้านอื่น แต่อันนี้มีไหมครับ ผมจะซื้อที่ทางร้านนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอีเมลฉบับที่3ถูกต้องนะคะ มีคำขึ้นต้น มีคำขอบคุณครับนะคะ แล้วก็สอบถาม เกี่ยวกับสินค้าของทางร้านโดยตรง อันนี้ถูกต้อง จดลงไปในฉบับที่3ค่ะ เสร็จแล้วบอกครูด้วยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วโอเค
ยัง
ยัง ใครคุณนางใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
อะไร อะไรเป็นไร
เสร็จแล้วนะ ต่อไปค่ะ ฉบับที่4โอ้โห อันนี้อย่างยาว นักเรียน เดี๋ยวครูปิดหน้าจอ อันนี้ยาวมากเลยนะคะ ฉบับที่4สวัสดีครับ ท่านผู้ดูแลเว็บไซต์สินค้าเกษตร คุณแม่ของผมท่านชอบอ่านเว็บไซต์ของคุณมากเลยครับ เป็นเว็บไซต์ที่แสนดีมีประโยชน์ คุณแม่ชอบศึกษาเกี่ยวกับพืชสวนครัวมาตั้งแต่เด็ก ตอนเด็กๆ ท่านมีฐานะยากจนมาก คุณยายมีลูกตั้ง7คน ต้องช่วยกันทำมาหากิน ตื่นเช้ามาคุณแม่ก็ต้องรีบเดินข้าม เขาไปตักน้ำที่ลำห้วยเพื่อมารดน้ำผักสวนครัวที่บ้านครับ บางครั้งต้องช่วยคุณยายถึงเย็นโดยไม่ได้ไปโรงเรียน คุณแม่ได้อ่านข้อมูลเกี่ยวกับถาดเพาะเมล็ดรุ่น VT003 แล้วก็เกิดแรงบันดาลใจ ประหนึ่งว่าไฟในใจถูกจุดขึ้นอีกครั้ง คุณแม่ผมมีความฝันมานานแล้วว่าจะพัฒนาพืชสวนครัวให้ทันสมัยทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ จึงอยากจะถามว่าถาดรุ่นนี้ผมจะซื้อได้ที่ไหนจะให้คุณแม่นำไปปลูกครับ คุณแม่คงจะมีความสุขมากๆเลย สุดท้ายนี้ผมขอกราบขอบพระคุณในความช่วยเหลือของท่านเป็นอย่างมากครับ ถ้าว่างๆจะมาเที่ยวสวนหลังบ้านผมได้นะครับ บ้านผมอยู่ใกล้กับทางแยกหน้าศาลหลักเมือง เข้าซอยมา3 กิโลเมตร พอเห็นถังขยะสีเขียวทางขวาก็เลี้ยวซ้ายได้เลย พอเห็นทุ่งดอกทานตะวันก็ถึงบ้านผมแล้วครับ เจอกันนะครับ ด้วยความเคารพอย่างสูง เด็กชายตะกร้อ เป็นยังไงคะ บทความนี้ยาวพอๆกับเรียงความมี3ย่อหน้าด้วยซ้ำ เหมาะหรือไม่เหมาะ
เหมาะ
อืม
เหมาะหรือไม่เหมาะ
เหมาะ เหมาะ
เหมาะ
เหมาะ
เพราะอะไรถึงเหมาะ
เพราะ
เพราะ
คือเล่าออกมาหมดเลยนะ เนี่ยบ้านคุณแม่ยากจนนะ จะต้องมาช่วยคุณยายไปตักน้ำที่เขา แล้วก็คุณแม่
เนี่ยไม่น่าเล่าอ่ะ
เหมาะไหมอะ
ไม่เหมาะมันเล่าของ
ไม่เหมาะ
สมมติ
ตัวเองแค่บอกว่าซื้อได้ที่ไหน
สมมุติว่าเราจะไปซื้อของ1ชิ้นที่เซเว่นบอกว่าฉันอยากได้ตะกร้าผ้าแล้วฉันก็เล่าที่บ้านซักผ้า10ตัวซักกางเกง10ตัว ตอนนี้จะเอาตะกร้าผ้าไปตากผ้าต้องเล่าไหม
เขาคงรำคาญ
อะไรนะ
เขาคงรำคาญไปเป็น
ก็มันไม่ได้เกี่ยว
แค่ติดต่อซื้อตะกร้าเล่าเป็นบัญชีตวัดเลย
มันไม่ต้องมาเล่าและที่สำคัญไม่ต้องมาบอกด้วยว่าบ้านอยู่ไหนถังขยะสีอะไรต้องไม่ต้องนัดเจอกัน เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่เหมาะสมนะคะ ประเด็นที่ไม่เหมาะสมอันนี้ค่อนข้างยาวนิดนึงนะ ประเด็นที่ไม่เหมาะสมคือนะคะ เป็นการส่งอีเมลเชิงบรรยายและเชิญชวนมาบ้าน ซึ่งไม่จำเป็นต้องบอกในการซื้อสินค้า ควรสอบถามถึงรายละเอียดของสินค้ามากกว่าการแนะนำตนเองนะคะ ข้อที่4ยาวนิดนึงนะ ไม่รู้นักเรียนจะเขียนพอไหม ถ้าไม่พอลงมาด้านล่างได้นะคะ อันนี้ยาวเลย ไม่เหมาะอย่างยิ่งเลยนะคะ นักเรียนเขียนเลยจ้า
โอ้ยเขียนผิด
เขียนได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาพรรณนาเล่าเรื่องราว ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับการซื้อสินค้า
เป็นพนักงานอยากบอกว่าใครถามเนี่ย
เออใช่ พนักงานก็คงจะแบบ เอ๊ะ ต้องรู้ขนาดนี้ไหม
เล่าพนักงานไม่ได้ถาม
<laughs> เออนะคะ ใครไม่พอเขียนบรรทัดข้างล่างได้นะลูก ที่อยู่ในกรอบสีเหลืองนะคะ ข้อนี้ประเด็นยาวนิดนึง 3ข้อไปแล้วเนาะคราวที่แล้วเราทำไปแล้ว1ข้อ อันนี้3ข้อ อันนี้เป็นการส่งอีเมลเชิงบรรยาย เชิญชวนมาบ้าน ซึ่งการเชิญชวนมาบ้านมันก็ไม่ถูกต้องนะคะ ไม่มีการปกป้องข้อมูลของตนเองเลย เดี๋ยวเผื่อ ร้านมาจริงๆก็ไม่เหมาะนะ เสร็จหรือยังคะ
เห็นแล้วค่ะ
ยังอ่ะ
ใครยังไม่เสร็จ ถ้าครูเปิดกล้องอย่างนี้มองเห็นคำตอบไหมอ่ะ
เห็น
เห็นอยู่เนาะ
ครูคะ
เห็น
ครูอยู่หน้าไหนกันคะ ไม่ใช่ หน้า
หน้าที่
อยู่หน้า51
11ค่ะ ตอนเพิ่งมาเหรอลูก
มันเพิ่งแจ้งเตือนอะ
อะไรนะ
มันเพิ่งแจ้งเตือน
อ๋อไม่ขึ้นแจ้งเตือน แต่ไม่เป็นไรมาทีหลังเดี๋ยวครูอัดคลิปส่งไปให้ใหม่
อุ้ยมีหมากฝรั่งด้วยเดี๋ยวแม่ด่า น้องหมากฝรั่ง
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ครูขอดูก่อนมีอีกข้อหนึ่งไหมไม่มีแล้วนะคะ มีแล้ว มีแค่3ข้อ ก็จะเหลือสถานการณ์ที่2นะคะ ในหน้าที่52 53 เดี๋ยวเรามาทำกันอาทิตย์หน้า ให้เยอะนะคะ สัปดาห์นี้ครูให้นักเรียน3ข้อ สัปดาห์ที่แล้ว1ข้อ อันนี้3เป็น4นะคะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งงานมาได้ที่เรา Official ของครูเหมือนเดิมเลย ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้ส่งงานนักเรียนสามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะครูจะใส่ใน playlist ไว้ให้ นะต้นข้าวตามงานนิดนึงนะลูก นะคะ มีอีกหลายงานเลยที่ยังไม่ส่งนะคะครูจะเช็คงานให้พอเดี๋ยวเปิดเทอมมางานมันจะเยอะนะ เวลาเปิดเทอมมาเดี๋ยวเราใช้คอมพิวเตอร์กันเลยจะได้ไม่ต้องมานั่งเก็บงานอีกทีหลังเนาะพยายามทำให้มันเสร็จ ในแต่ละสัปดาห์ที่ครูสอนนะคะมีใครสงสัยอะไรบ้าง มีไหมคะ ฝนจะตกอีกแล้วบ้านใครตกแล้วบ้าง
หนูยังไม่ตกแต่มืดมากเลยสักพักอะยังไม่ได้
ตก
บ้
เก็บเดี๋ยวสาต้องวิ่งลงไปเก็บ
านครูฮึมๆมาแล้วเนี่ย บัวฟ้าเหมือนกัน
หนูตกบ่อยมากเลยครูตกทุกวัน
บ้านหนูข้ามข้ามนะ
อะไรนะ
หนูตกทุกวันเลย
ตกทุกวันเหมือนกัน ท่วมด้วย
ถนนบ้านหนูโคตรเละเลย
<laughs> ตกทุกวันเลยนะคะน้ำท่วมด้วย
แม่งน้ำท่วม
อย่าออกไปตากฝนนะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าเวลาที่เราป่วยเราก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะเราเป็นโควิดหรือเราเป็นไข้หวัดเนาะเพราะฉะนั้นรักษาตัวเอง
เล่นทุกวันเลย
อะไรนะ
เล่นทุกวัน
เล่นทุกวันเลย <laughs> ต้องพยายามอย่าป่วยเล่นได้แต่ทำยังไงก็ได้อย่าให้ป่วยเนาะรักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงไว้นะคะ
ปะผม
อ่ะไม่มีใครสงสัยอะไรแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่มี
10:33แล้ว เดี๋ยวมันหมดเวลา40 นาทีก่อนงั้นเจอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บายบ๊ายบายเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ